วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรม วันคนพิการสากลจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับมอบใบประกาศเกียรติคุณ ที่เป็นหน่วยงานให้การสนับสนุน และการจัดงาน วันคนพิการสากล พร้อมทั้งรับมอบเงินช่วยเหลือ ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด จังหวัดสุพรรณบุรี และรับมอบรถวีลแชร์ เพื่อสนับสนุนคนพิการ ในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยคณะผู้บริหาร บริษัทหลักเมืองถาวรพาณิชย์ จำกัด จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้รับมอบ และได้รับเกียรติจาก นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ โดยนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ณ สถานีบริการน้ำมัน บริษัทหลักเมืองถาวรพาณิชย์ จำกัด จังหวัดสุพรรณบุรี